นี่หน้าเมนูหลัก
สามเหลี่ยมย้อนกลับ
สามเหลี่ยมย้อนกลับ
วงกลม
เบาเสียงก่อนไหม
วงกลมคือกลับสู่หน้าเมนูหลัก
นี่คือเบาเสียง เบาเสียง
อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียง
ครับ
ตัวนี้ปิดเสียง
ปิดเสียง
กดแช่ปิดเครื่อง
กดแชร์ปิดเครื่อง
แต่ที่หน้าจอก็กลับคืนมาเหมือนเดิมสี่เหลี่ยมก็คือเคลียร์หน้าจอทั้งหมด นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเชื่อมบลูทูธไปที่หน้าบลูทูธปัดทางนี้ก็ได้ปัดไปทางซ้าย อันนี้บลูทูธโทรอันนี้บลูทูธเพลง เราก็ซิงก์ก็จับบลูทูธค้นหาจากโทรศัพท์
อันนี้เล่นจาก
อันนี้เล่นจากโทรศัพท์ผ่านบลูทูธ
โทรศัพท์ใช่ไหม
อันนี้วงกลมย้อนกลับหน้าเมนูหลัก อันนี้ YouTube
ลองเปิดดูสิ
ต้องแชร์ hotspot เข้า Wi-Fi
เข้า Wi-Fi
กดแชร์ เปิด Wi-Fi ค้นหาชื่อ Wi-Fi จากโทรศัพท์เราที่ปล่อยออกไป hotspot ปล่อย hotspot ออกไปอันนี้ iPhone ของพี่ปะเนี่ย
ใช่
password อะไร
ใช่ครับ ไอโฟนเหรอ
ของผมก็ได้
เออ
อันนี้เราเปิด hotspot จากโทรศัพท์ปุ๊บเราก็มาหาชื่อ hotspot ของเรา จากหน้าจอ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ใส่ password
ใครของมัน
password ก็ของเรา ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรก
โทรศัพท์
ที่โทรศัพท์ hotspot
มันก็บอกว่าเชื่อมแล้วพอเชื่อมแล้วเราก็ไปที่
เชื่อมแล้วเราก็มาดู YouTube ได้ในตัวเครื่อง โดยการแชร์เน็ต
แชร์
Hotspot
Wi-Fi Hotspot อ่ะ search เพลงสักตัวหนึ่ง เพลงรักแล้วกันนะ อ่า
ช้าเร็วอยู่ที่เน็ตเรา ขอ 16e มาครับ
นี่เล่น YouTube แหละ นี่คือ YouTube เนาะอ่ะ ต่อไป ทีนี้อะไร YouTube แล้ว
ถ้าจะแบ่งหน้าจอกดแช่ เลือกมาทางซ้าย มันจะขึ้นเมนูที่เราเลือก อย่างเช่น YouTube ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งให้เราเลือกว่าเราจะเล่นอะไร
ก็คือการแบ่งหน้าจอ
ถูกต้องครับผม อย่างเช่นเราจะเอา Google Map เราก็ไปที่ Map อันนี้ก็จะเป็น YouTube อันนี้ก็จะเป็น Google Map ก็จะเล่นเป็น2หน้าจอ
สองหน้าจอได้
ก็จะเป็นประมาณนี้แต่จะเปลืองเน็ต
แต่จะเป็น เพราะมันมาจาก hotspot ถูกไหม
ใช่ มันเป็นการแชร์เน็ตจากโทรศัพท์เข้าไป
ทีนี้ถ้าเราจะใช้ Navigator แนะนำว่า ให้ใช้ผ่าน Android Auto หรือ CarPlay จะดีกว่าถูกไหม
ถูกต้องครับผม
เราลองดูดิ
แต่มันจะดู YouTube ไม่ได้ มันจะได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
ก็คือปิด
เข้า CarPlay ก็คือตัวนี้
CarPlay เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
กดเข้ามาที่ตรงนี้
CarPlay นะ
เข้ามาที่ซิงค์
มาที่สิ่งเนี่ย CarPlay ครับ
เนี่ยหน้าสุดท้าย แล้วก็ เปิดโทรศัพท์ค้นหาบลูทูธขึ้นชื่อ แล้วมันจะถามเราว่าให้แชร์ จากโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอไหม เราก็กดตกลงจากที่โทรศัพท์เราแค่นั้น
ก็จะเล่นได้แล้ว ก็คือเล่น
ต้องครับ
ผ่านมือถือมันก็จะมาโชว์ที่หน้าจอ
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับผม
Android ครับ
โอเคประมาณนี้
ครับ แค่นี้ละครับ วิทยุก็ไม่มีอะไร
วิทยุก็จะเป็นนี้วิทยุ
จิ้มไปเลยครับ เริ่ม
ส่วนตัวนี้แฟลชไดรฟ์
แฟลชไดรฟ์
เสียบตรงนี้
มีให้ฟรี2เส้น
เสียบตรงนี้ กดเลือกตรงนี้ คำว่าดนตรี นะครับ กดเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้ มันจะขึ้นตรงนี้เป็น USB
โอเค ตรงนี้นะโอเคครับ อ่ะพอสมควรละขอบคุณครับ